พรานใหม่หัวใจระห่ำภาคที่2ตอนที่3แก้แค้นสำเร็จ กว่าอาทิตย์เต็มๆหลังจากที่ไอ้วันอาการดีขึ้นมันลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านของไอ้สมดังเป็นลูกเป็นน้องชายหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกันทางสายเลือด ในทุกๆวันทั้งคู่จะพากันออกไปที่ป่าหลังหมู่บ้านแต่เช้า บางก็นอนค้างคืนแล้วกลับมาในตอนเช้าอีกวันพร้อมสัตว์ที่ยิงได้ บางก็เป็นไก่ป่าไก่ฟ้าหรือรวมไปยังกระจงตัวเคือง ไอ้สมบอกอย่างภาคภูมิว่า ไอ้วันศิษย์ของมันคนนี้เป็นเด็กหัวไว สัตว์ป่าชนิดไหนก็ตามที่มันทั้งคู่ถือกลับเข้ามาในหมู่บ้านล้วนเป็นฝีมือของไอ้วันทั้งสิ้น แน่นอนไม่มีใครจะร้อนใจกับพฤติกรรมของมันทั้งคู่ เว้นแต่หญิงชราเมียของตาที่ตายเพราะควายขวิดตอนเฝ้าสวน นางมาหาไอ้สมทุกวัน แรกๆก็ถามไถ่กึ่งอ้อนวอนว่าเมื่อไรจะจัดการแก้แค้นให้ผัวนาง นานวันเข้าก็เปลี่ยนเป็นกรอกตามองด้วยความเหยียดหยามค่อนแคะคำพูดที่ไม่น่าออกมาจากปากของผู้ที่มีอายุจะพ้นวันพ้นพรุ่งก็ยังไม่รู้แน่ นั่นเป็นนิสัยส่วนตัวของหญิงชราที่ไม่มีใครชอบใจเท่าไหร่นัก มึงพร้อมหรือยังไอ้วัน แทนคำตอบเด็กน้อยที่บัดนี้แววตาแกล้วกล้าผิดกับเมื่อครั้งสมสารหนีตายมาหาไอ้สม ยกปืนแก๊ปที่มันได้รับมาจากพ่อของไอ้ก้อน เล็งไปยังโคนมะละกอต้นหนึ่งซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าขา แต่แล้วก็ตวัดไล่ขึ้นไปจนถึงยอดแล้วยิงเปรี้ยง ปลิดเอาทั้งยอดลงมากองกับพื้นระยะไม่ต่ำกว่า15 เมตร ไอ้วันเล็งยิงในชั่วอึดใจ ไอ้สมยิ้มด้วยอาการพึงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถ่ายทอดให้เข้าไปกระจุกรวมอยู่ในหัวไอ้วัน และมันเอาออกมาใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมดี งั้นเช้ามืดพรุ่งนี้เราจะไปล่าไอ้ควายตัวนั้นกัน ไอ้สมบอกกระยิมยิ้มย่องหญิงชราเองก็มีสีหน้าพอใจหันหลังกลับหมายจะคืนถิ่นพำนักซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ทว่าไอ้สมเรียกเอาไว้ก่อน จำไว้ให้ดีนะยาย ผู้ใหญ่ต้องทำตัวให้เด็กเคารพ การที่ยายมาค่อนแคะฉันแบบนี้ฉันไม่ชอบ การจะขอร้องให้ใครช่วยก็ควรจะพูดดีๆกราบกรานคานเข่าเข้ามาได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คราวหน้าอย่าเสือกมาวางกล้ามด่าทอฉันแบบนี้ไม่อย่างนั้น ฉันจะใช้หัวยายนี่แหละเป็นที่รองปืน ไม่ได้เลี้ยงฉันมาแต่อ้อนแต่ออกยายไม่มีสิทธิ์ แววตาแน่นิ่งเย็นชาจ้องมาชนิดไม่กระพริบนั้นทำให้หญิงชรารู้ว่าไอ้สมพูดจริง ชายหนุ่มตรงหน้านี้ไม่ใช่ไอ้สมคนเดิมที่เคยแต่ยิ้มแย่ๆเมื่อถูกบ่นถูกด่าโดยไม่มีเหตุผลอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าซึ่งเหี่ยวย่นตามวัยชราซีดจนไม่รู้จะซีดยังไง ยืนทื่อมะลื่อเป็นเสาหิน มองตามแผ่นหลังไอ้สมและไอ้วันที่เป็นฝ่ายเดินเข้าบ้านไปจนลับตา คืนนั้น ไอ้วันนอนกระสับกระส่ายไม่สามารถข่มตาหลบได้ ภาพของควายตัวนั้นที่ควบทะลุดงหวายเข้ามาและสังหารพ่อแม่ของมันอย่างไร้ปราณียังคงติดตาตราตรึงอยู่ในมโนสำนึก ทางด้านไอ้สมนั่งชันเข่าสูบยามองพระจันทร์อยู่นอกชาน อาการพลิกตัวไปมาจนเรือนลั่นเอียดอาดของไอ้วันซึ่งห่างกันเพียงฝาไม้สับฟากขั้น มันรับรู้ได้โดยตลอดและรับรู้ด้วยว่าในใจของเด็กนั่นครวญถึงสิ่งใดอยู่ ใจดีๆไว้เถอะไอ้วัน ยังไงซะมึงก็ต้องเจอกับไอ้ควายตัวนั้น ยังไงซะไม่มึงก็มันที่จะต้องตาย แต่ก็ขอให้เชื่อไว้อย่าง ทำทุกอย่างที่กูสอนจำมันให้ขึ้นใจก่อนที่มึงจะตายกูจะปกป้องมึงให้เต็มกำลังขอให้เชื่อกู คำพูดลูกทุ่งลูกทุ่งแต่จริงใจของไอ้สมราวกับเป็นยานอนหลับที่ถูกรมผ่านควันไฟ ใครก็ตามที่สูดดมเข้าไปจะหลับไหลไปอย่างง่ายดาย ไอ้วันถอนใจด้วยความโล่งสิ่งต่างๆที่ขบคิดจนหัวแทบแตกพลันมาลายหายไปในพริบตา และมันก็หลับไหลไปในเวลาไม่นานเช่นกัน หยาดฝนเริ่มโรยโปรยปลายลงมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มันตกตั้งแต่ยามดึกสงัด หนักหน่วงจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นใดในอาณาบริเวณรอบๆและมาเพลาเอาตอนก่อนรุ่งสางเพียงชั่วโมงเศษ นั่นไม่ใช่ปัญหาของการแกะรอยตามที่ไอ้สมคิด ควายตัวนั้นบาดเจ็บแม้จะเล็กน้อยจากกระสุนปืนแก๊ป และมันยังเพิ่งสังหารคนไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ฉะนั้นมันจะยังไม่ไปไหน ด้วยสัญชาติควายมันคิดว่ายังไงประเดี๋ยวก็มีเหยื่อรายใหม่มาให้มันลับเขา มันจะไม่หนีหายไปไหน ไล่ล่าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในสายตาจนกว่าจะพอใจ ไม่ก็ตัวมันเองถูกยิงตาย มันจะวนเวียนอยู่ในป่าแถบที่ซากศพพ่อแม่ไอ้วันกองเน่าอยู่ เต็มที่ก็กินอาณาบริเวณรอบๆสักไร่สองไร่ แต่ถึงยังไงมันก็จะเดินวนเป็นวงกลม และไอ้สมกับไอ้วันจะเริ่มแกะรอยมันจากจุดนั้นนั่นเอง วันเต็มๆที่ทั้งคู่เดินเตร็ดเตร่ไปตามทางด่าน ไอ้สมชี้นกชี้ไม้สั่งสอนว่าหญ้าชนิดใดเป็นพิษต้นไม้ชนิดใดเป็นสมุนไพรและต้องใช้อย่างไรเวลาใด จวบจนใกล้เวลาเย็นย่ำ หลังจากที่ทั้งคู่พากันข้ามลำธารตื้นๆและเติมน้ำจนเต็มกระติกก็พากันนั่งพักยังลานหินโล่งเตียนไร้พุ่มไม้ใบหนาปิดกั้นตอนหนึ่ง ซึ่งคั่นกลางระหว่างดงผากและลำธารที่ว่า หากมีตัวอะไรข้ามลำธารมาไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนเราจะรู้ได้เราจะได้ยินเสียง ดงผากนั่นอยู่เหนือลมซ้ำยังแทรกตัวกันหนาทึบ ลานหินนี่ก็สูงชันยากที่จะปีนป่ายขึ้นมาได้โดยง่าย ทำนองเดียวกัน ถ้ามีอะไรโผล่มาไม่ว่าจะดีจะร้ายมันจะทำให้เรารู้ตัว นั่นคือคำอธิบายยืดยาวที่ไอ้สมให้แก่ไอ้วันเมื่อถูกถามว่าทำไมถึงไม่หาสถานที่อันมิดชิดพลางตัวได้ในการพักผ่อนนอนหลับคืนนี้ ซึ่งไอ้วันเองก็หัวดีเข้าใจง่ายโดยไม่ต้องอธิบายซ้ำ ข้าวเย็นวันนั้นเป็นไก่ป่าสองตัวที่ไอ้สมปล่อยหน้าที่ให้ลูกศิษย์คนเก่งไปลองปืน ทั้งคู่อิ่มหนำโดยไม่ลืมเจียดให้เจ้าป่าเจ้าเขา แม้ไอ้สมจะกลายเป็นคนบ้าระห่ำไม่กลัวหน้าใครแต่เรื่องธรรมเนียมป่ามันไม่เคยละเลยและไม่คิดจะละเลยจนกว่าชีวิตความเป็นพรานของมันจะหาไม่ ดึกสงัดผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วไอ้วันทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ มันสามารถกรนเบาๆโดยมีย่ามต่างหมอนและผ้าขาวม้าผืนบางห่มนอน ความเป็นจริงที่หลายคนอาจหวาดหวั่นว่าเวลานี้ตนเองอยู่กลางป่าลึกไม่สามารถทำอะไรไอ้วันได้เลย ดวงจันทร์ที่ไอ้สมแงนมองแทบจะตลอดเวลาคล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตก และเริ่มถูกเมฆหมอกกดบัง อากาศเย็นขึ้นอย่างรวดเร็วป่าทั้งป่าที่เคยระงมก็เต็มไปด้วยเสียงหรีดดิ่งเรไรและน้ำไหลกลับเงียบกริบแบบฉับพลัน ตามด้วยเสียงไม้หักลั่นโครมครามเป็นจังหวะเบาๆราวกับอาคันตุกะพยายามระวังตัวสุดชีวิต ใช่แต่ไอ้สมที่สัมผัสได้ แม้แต่ไอ้วันที่ใช้เวลาฝึกอย่างจริงจังเข้มงวดเพียงอาทิตย์เดียวยังรู้ตัวมันลืมตาโพลงดีดตัวขึ้นขวาปืนแก๊ปข้างกายและง้างนกรออย่างรวดเร็ว ใจเย็นๆลดนกลงซะเดี๋ยวลั่นเปรี้ยงขึ้นมา หลังกูจะเป็นรูโหว่เปล่าๆคำเตือนนั้นของไอ้สมไม่ใช่การล้อเล่นแม้ไอ้วันจะทำทุกอย่างได้ดีแต่มันเผลอหันปากกระบอกปืนไปทางไอ้สมโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นเมื่อตั้งสติได้จึงค่อยๆลดนกลงด้วยอาการแผ่วเบา ช้างนะ ไอ้สมพยักพเยิดหันหน้าไปทางดงผากฝั่งตรงข้ามคงจะลงมากินน้ำ พอเห็นแสงไฟเลยมาดูแก้สงสัย แต่มึงถือปืนเตรียมพร้อมเอาไว้แบบนั้นละดีแล้ว ทำไมหรือ ช้างมันจะปีนขึ้นมาเล่นงานเราหรือ ไอ้วันถามเสียงตื่นเปล่าเปล่าช้างน่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ไอ้ที่มากับช้างนั่นแหละอันตราย ไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือแอบตามมา แต่กลิ่นนี่โชยหึงเชียว หนึ่งในโขลงตรงดงผากนั่น ถ้าไม่ใช่ป่วย ก็มีตัวลูกที่ต้องคุ้มกันไอ้ลายเลยตามมาติดๆไอ้ลายเสือหรือ เท่านั้นเองไอ้วันกลับมาเป็นเด็กที่ตื่นตูมอีกครั้งใจเย็นๆใจเย็นๆเสือน่ะเป็นนักล่าที่ไม่โง่ ไม่มีเสือที่ไหนย่องตามเหยื่อทั้งที่ตัวเองอยู่เหนือลมหรอกฟังสิ ป่าผากด้านล่างแตกโครมเมื่อช้างโขลงใหญ่จำนวนยังไม่แน่ใจนักแตกฮือมันส่งเสียงขู่คำรามก้อง อาจเป็นแม่แปลกคุมโขลง เสียงพุ่งตะลุยจนดงผากหักโค่นพังทลายแว่วไกลออกไปทางทิศเหนือพร้อมๆกับเสียงคำรามอย่างเกรียวกราดฉุนเฉียวของเจ้าของกลิ่นสาบ เสียงนั้นบ่งบอกว่ามันยังไม่ไปไหน ความคิดโง่ๆของมันคงปลงใจว่าแสงไฟบนผาหินนั่นทำให้เหยื่อของมันตื่น แน่ละในเมื่อเหยื่อชิ้นใหญ่หลุดไปก็ต้องจัดการกับเหยื่อชิ้นใหม่ซึ่งง่ายกว่า มนุษย์ผู้ก่อกองไฟนั่น มันกระโจนพรวดเดียวโผล่จากดงผากขึ้นมายืนตระหง่านง้ำห่างจากทั้งคู่เพียงไม่กี่หลา กลิ่นสาบปนเน่าโชยเข้าจมูกของไอ้วันจนสำลัก แผลเน่าที่ทั้งเลือดและหนองย้อยจากปาก ขนเม่นที่ติดเป็นหนามกระบองเพชรตามขาหน้าและหน้าอกรวมไปถึงอีก 3-4 แห่งในปากจนมันงับแทบไม่ลง สีขนซีดจางและยังแสดงอาการเหี่ยวย่นนั่นบ่งบอกได้ดีทีเดียวว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเสือโง่ๆที่ปล่อยให้เหยื่อรู้ตัว มันแก่บาดเจ็บและหิวเกินกว่าจะทำใจล่าอย่างเงียบเชียบดังที่เคยเป็นมา เสือโคร่งเป็นสัตว์นักล่าเช่นเดียวกับงูเหลือม แต่มันไม่สามารถลงเดือยนอนนิ่งอ้าปากรอให้เหยื่อวิ่งเข้ามาให้กินได้ นักล่าก็ต้องล่าต่อให้เจ็บปางตายแต่หิวเมื่อไหร่ก็ต้องล่านั่นเป็นกฎธรรมชาติ การกระโจนขึ้นมาด้วยความสูงรวม 5-6 เมตรนั้นอาจเป็นการใช้เรี่ยวแรงสุดท้ายของมันแล้วก็เป็นไปได้ ไอ้สมสังเกตจากเนื้อตัวที่สั่นเทา การหายใจกระเซาและอาการโงนเงนแต่ยังพยายามขืนตัวไม่ให้ล้มของเสือชราตรงหน้า สมแล้วที่เป็นเจ้าป่า มึงเกิดมาและอยู่อย่างห้าวหาญ ถึงเวลาจะตายก็ยังตายอย่างห้าวหาญ ไอ้สมพึมพำเบาๆยกปืนของตัวเองขึ้นเล็งจ้องเข้าไปในตาสีอำพันสะท้อนแสงกองไฟของอีกฝ่ายราวกับว่าในห้วงไม่กี่นาทีนั้นทั้งคู่สนทนากันในใจ เจ้าป่าอุทธรขอให้ปลิดชีพมันเสียให้พ้นทรมานและขอให้สมศักดิ์ศรี และไอ้สมก็ตอบกลับสั้นๆว่าได้ด้วยความเคารพต่อศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายเช่นกัน เสียงปืนแผดลั่นเพียงนัดเดียวเสือชราผงะถอยหลังนิดนึงและล้มลง ลูกตะกั่วทั้ง9 เมตรเปิดกะโหลกของมันจนแหว่งวิ่นสิ้นทรมาน ไอ้สมลุกขึ้นไปหาทรุดตัวลงนั่งข้างๆซากเสือถอนเอาขนเม่นเส้นหนึ่งทิ้งกล่าวเสียงแผ่ว สมศักดิ์ศรีของมึงแล้ว เราจะไม่เอาหนังมันหรือหนังเสือผืนหนึ่งเห็นว่าราคาหลายบาทอยู่ ไม่ละมันไม่ได้ตายเพราะเราล่า มันไม่ได้ทำร้ายใครมันตายอย่างสมศักดิ์ศรีของนักล่า ศักดิ์ศรีของนักล่าที่มันแบกใส่บ่ามาไม่รู้กี่ปี มาเถอะ ช่วยกันดันศพของมันลงจากผาหินนี่ดีกว่าทนนอนเหม็นทั้งคืน เสียงโครมครืนเมื่อซากเสือไม่ต่ำกว่า 6-7 ศอกถูกดันให้ร่วงลงไปยังป่าผากด้านล่าง แล้วเวลาครึ่งคืนหลังจากนั้นก็ผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกเลย ทันทีที่เห็นเส้นลายมือทั้งคู่มุ่งตรงขึ้นเหนือเพื่อไปยังจุดที่พ่อแม่ไอ้วันถูกฆ่าตาย ธงของการล่าจะปักและเริ่มจากจุดนั้น ครั้งนี้ไอ้สมเร่งฝีเท้าจนไอ้วันต้องอ้าปากหายใจช่วย ความอบอ้าวจนแทบลมจับสลับเย็นเยือกของผืนป่าทำให้ไอ้วันซึ่งไม่คุ้นชินนักกับการเดินทางไกลโดยไม่มีความตื่นกลัวเป็นที่ตั้ง ไม่เป็นไปไม่เป็น ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่แสดงความอ่อนแอให้เห็น นอกจากเสียงหอบหายใจถี่แล้วมันไม่บ่นหรือร้องโอดโอยเลยสักนิด จู่ๆไอ้สมก็หยุดนิ่งทรุดตัวลงกับพื้นทำสัญญาณมือให้ไอ้วันหยุดตามและเงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ สัญญาณนั้นมันรู้ดีมีบางอย่างเกิดขึ้น และมันไม่ควรเอ่ยปากถามใดๆถ้าไอ้สมไม่เริ่มก่อน มันอยู่แถวนี้จริงๆมันยังอยู่มันยังไม่ไปไหน ไอ้สมบอกหันหน้ามามองลูกศิษย์ตัวน้อยเผยรอยยิ้มแสยะเหี้ยม รอยนี่ก็ยังใหม่และก็นั่น ไอ้สมบอกอีกชี้มือไปยังพุ่มหญ้าเตี้ยๆตอนหนึ่ง ขี้ของมันก็ยังใหม่เยี่ยวยังเป็นฟอง อาจจะเดินวนเวียนล่วงหน้าเราไปไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ ตามเลยใช่ไหม ไม่ ไอ้วันตีหน้ามึนราวถูกตบด้วยรองเท้าช้างดาวเมื่อได้ยินแบบนั้น เราจะล่ามันที่นี่ มึงขึ้นไปอยู่บนนั้นอยู่ให้นิ่งและเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปืนยัดแต่ลูกโดดอัดดินเยอะๆอย่างที่กูสอน ถ้ามันโผล่มายิงเข้าซอกขาหน้าหรือไม่ก็ถอยกลับไปกลางลำตัวสักคืบ ไม่ก็ก้านคอ หาจังหวะยิงมันให้ได้ เอาให้มันชะงักในนัดเดียวถ้ามันไม่ตายกูจะซ้ำเอง แล้วพี่สมจะไปไหนอะ ไปล่อมันมาให้มึงไงล่ะไอ้วันน้องรัก และเมื่อมึงกำจัดมันได้ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็ช่างมึงเป็นพรานแล้ว ไอ้สมบอกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มมือหยาบกร้านขยี้ศีรษะของไอ้วันจนผมหยักโศกของมันยุ่งเหยิง ตกลงกันแค่นั้นไอ้วันก็จัดการสะพายแล่งปืนแก๊ปและรีบปีนป่ายขึ้นไปตามลำไม้ลวกที่ขึ้นเป็นกอด้านหลัง จากนั้นซุกตัวอยู่ยังตำแหน่งที่สามารถขยับตัวได้โดยไม่ทำให้ทั้งกอสั่นไหวหรือลั่นเอียดอาดเป็นที่สังเกต และยังต้องเป็นจุดที่สามารถมองเห็นด้านล่างได้อย่างชัดเจน เล็งยิงควายป่าบ้าเลือดได้โดยไม่ติดกิ่งก้านสาขาใดๆมาบดบัง เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์ ซึ่งปลงใจว่าเป็นน้องรักดั่งสายเลือดเดียวกันนั่งอยู่ในอาการที่พร้อมแล้วสำหรับสถานการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไอ้สมลุกขึ้นยืนและกระทำการซึ่งพรานป่าทั่วไปไม่ทำและห้ามหนักหนา นั่นคือการเอะอะโวยวายเวียงมือเวียงไม้หักกิ่งก้านสาขาของพุ่มหนาหญ้าใดก็ตามที่เอื้อมถึง พร้อมกันนั้นก็สับเปลี่ยนกระสุนปืนจากลูกเก้าเป็นลูกร้อยยิงไปพุ่มนั้นพุ่มนี้ 2-3 นัดดังสนั่น การกระทำนั้นเขาเรียกกันว่าป่าแตก ทุกอย่างที่ทำไปนั้นมีเพียงเหตุผลเดียวเพื่อล่อไอ้ควายป่าหน้าแดนนั่นออกมา หากมันอยู่ใกล้ๆการหักกิ่งไม้ผงผางจะทำให้มันสนใจ แต่หากมันอยู่ไกลเกินไปเสียงปืนที่ยิงแบบมั่วซั่วนั่นละ จะเป็นตัวกระตุ้น ลูกตะกั่วจากปืนแก๊ปที่บ่งหนังอยู่คงแสบร้อนเผาๆเมื่อได้ยินเสียงกัมปนาทและมันคงแล่นมาด้วยเรี่ยวแรงและโทสะมหาศาล กะว่าเจอหน้าไอ้คนที่ถือปืนเมื่อไรจะควิดให้ไส้แตก และนั่นละคือสิ่งที่ไอ้สมต้องการ ไอ้สมหยุดนิ่งจากการกระทำทุกอย่างทรุดตัวลงนั่งนิ่งรอดูสถานการณ์ และมันก็เป็นไปตามคาดเสียงหายใจฟืดฟาดแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นพร้อมอาการป่าไม้น้อยใหญ่หักโครมครามลั่นมาจากทางเหนือซึ่งเป็นจุดที่ซากศพพ่อแม่ไอ้วันกองเน่าอยู่ ไอ้สมยิ้มเหี้ยมกะทิศทางที่ควายตัวนั้นจะโผล่มาแล้วซุกตัวอยู่ยังพุ่มใดพุ่มหนึ่งเพื่อหลบซ่อน ไม่ถึงนาทีหมอดำทะมึนย่อมย่อมผู้เคยสังหารพ่อแม่ไอ้วันก็ปรากฏตัวออกมา มันยกปืนขึ้นประทับเล็งทันทีด้วยอาการสั่นเทิ้ม ภาพความตายของพ่อและแม่ปรากฏขึ้นตรงหน้าฉายทับภาพควายป่าตัวที่มหึมาที่หันข้างให้ จุดตายทุกอย่างที่ไอ้สมบอกไว้เผยรอรับลูกกระสุนอย่างครบถ้วน ทว่าไอ้วันประวันเกินกว่าจะเหนียวไก ควายป่าผู้ไม่รู้ชะตากรรมยืนนิ่งแหงนหน้าสูดหากลิ่นเหยื่อ จังหวะนั้นคำพูดก่อนหน้านี้ที่ไอ้สมบอกก็ผุดเข้ามาทำลายความลังเลทุกอย่างของไอ้วัน เมื่อมึงกำจัดมันได้ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็ช่างมึงเป็นพรานแล้ว ทันทีนั้นความลังเลอาการประวันภาพมืดมนมัวหมองใดๆมาลายหายไป ไอ้วันจ้องสีข้างควายใหญ่นิ่งเขม็งผ่านศูนย์ปืน มันจ้องจนแทบทะลุหนังหนาๆดำทะมึนจนเห็นปอดตับไตและหัวใจที่เต้นตุบๆของควายตัวนั้น และเสี้ยววินาทีต่อมา ไอ้วันเหนี่ยวไกพร้อมๆกับที่ผ่านท้ายถีบไหลจนหงายท้องหากไม่ได้ลำไม้ลวกทั้งหลายรองรับไว้คงตกลงไปคอหักตายเป็นแน่ ควายป่าร่างสถานวูบหนึ่งยืนนิ่งและล้มโครมลงตาเบิกค้าง ไม่มีการซ้ำไม่จำเป็นอีกต่อไป ลูกโดดนัดนั้นของไอ้วันรุนแรงพอทะลุเจาะหัวใจควายฆาตกรลงในทันที ไอ้สมซุ่มดูเหตุการณ์ทุกอย่างความจริงแล้วจังหวะที่ไอ้วันลังเลมันมีโอกาสยิงแสกหน้าควายบ้าตัวนั้นได้สบาย แต่ทว่ามันไม่ทำ หากการตายของควายตัวนี้เกิดจากน้ำมือไอ้สมมันก็จะไร้ความหมาย ไม่ใช่ต่อตัวมันแต่เป็นต่อตัวไอ้วันเอง กระสุนนัดเมื่อครู่ทำลายกำแพงทุกอย่าง ไอ้วันจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นับจากวินาทีนี้ เจ้ายังไงต่อกับมัน ฉันต้องการหัว และเลือดของมันนิดหน่อย ไอ้วันตอบสั้นๆห้วนๆไอ้สมส่งมีดพรานอาถรรพ์ให้ทันทีที่ไอ้วันสัมผัสด้ามมันถึงกับเข่าทรุดร่างสั่นสะท้าน ไอ้สมไม่บอกว่าเป็นด้วยเหตุใด และไอ้วันเองก็ไม่อยากรับรู้ด้วยมันกัดฟันกำด้ามมีดจนแน่น แทงคอกรอกเลือดควายตัวนั้นใส่กระบอกไม้ไผ่จนพอเท่าที่ต้องการ หลังจากนั้นบั่นหัวขนาดมหึมาใช้เชือกป่านที่พกมาด้วยผูกสะพายขึ้นหลัง น้ำหนักของหัวควายเล่นเอาแอนหน้าแอนหลังแต่มันทนได้ ทุกๆกระบวนการไอ้สมไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งใดๆเลย พ่อแม่ฉันจัดการแก้แค้นให้แล้วนะ ตอนนี้ฉันไม่ใช่เด็กที่พ่อแม่ต้องห่วงอีกต่อไปแล้วไปสบายไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมเหมาะควร ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องห่วงฉันต่อไปอีกแล้วนะ ไอ้วัน นั่งคุกเข่ารินเลือดควายจากกระบอกลงบนผืนดินที่เปียกชื้นและส่งกลิ่นเหม็นหืนเน่าคลุ้งตรงหน้า ทั้งหนอนและแมลงวันตอมหึงรุมถึงซากเน่าของเศษเนื้อหนังเครื่องในที่เคยเป็นมนุษย์สองผัวเมีย ไอ้สมยืนมองอยู่ห่างๆและห่างออกไปอีกทางร่างตะคุ่มของหญิงชายซึ่งมันจำได้ว่าคือพ่อแม่ของไอ้วันยืนเคียงกันสะอื้นไห้ ทั้งคู่ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้เพราะบางสิ่งบางอย่างในตัวไอ้สมน่ากลัวเกินไป ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลไอ้วันมันเอง ฉันรักมันเหมือนน้องในไส้ โชคชะตาคงส่งมันมาเจอกับฉัน ไปสบายเถอะ ไอ้สมบอกแก่สองดวงวิญญาณตายโหงที่ยังมีห่วงในใจ ทั้งคู่ค่อยๆเลือนหายไปแสดงถึงอาการหมดห่วง ไอ้วันลุกขึ้นยืนช้าๆอย่างมั่นคง มองซากศพของพ่อและแม่เป็นครั้งสุดท้าย ปาดน้ำตาที่มันปวารณากับตนเองดินฟ้าอากาศในใจว่าจะไม่หลั่งออกมาอีกจนวันตาย ทีนี้จะเอายังไงต่อ ไอ้วันถามทั้งที่ยังไม่หันกลับมา น้ำเสียงของมันยังเจือไปด้วยอาการสั่นเครือน้อยๆกลับหมู่บ้านบ่งบอกถึงความเก่งกาจของมึง จัดการกับหัวควายที่มึงแบกอยู่นั่นแหละ หาบ้านให้มึงสักหลัง ไอ้สมบอกแล้วทั้งคู่ก็เดินลัดเลาะกลับไปตามทางด่านสู่หมู่บ้านด้วยความเงียบงัน แม้ไหล่ทั้งสองข้างจะมีเลือดซึมเพราะน้ำหนักของหัวควายทวงจนเชือกบาด ไอ้วันก็ยังเป็นไอ้วันไม่บ่นแม้แต่คำเดียว เมื่อถึงยามใกล้ค่ำก็หาที่พัก ทั้งคู่นอนโดยไม่จำเป็นต้องมีใครอยู่ยาม รุ่งเช้าก็ออกเดินทางอีกครั้ง กระทั่งก่อนตะวันตกดินเพียงไม่นาน ทั้งคู่ก็ล่วงเข้าสู่เขตหมู่บ้าน ผู้คนมากมายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างเข้ามาต้อนรับและฮือฮากับสิ่งที่ไอ้วันแบกอยู่บนหลัง และยิ่งฮือฮากันเข้าไปใหญ่เมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่ลูกไล่ที่แบกผลงานของไอ้สม หากแต่เป็นตัวไอ้เด็กน้อยกำพร้าคนนี้เองต่างหากเล่าที่เป็นคนจัดการ ไอ้สมขอแรงคนในหมู่บ้านช่วยสร้างกระท่อมหลังเล็กๆให้ไอ้วันอยู่เป็นการส่วนตัว แน่นอนมันอยู่ในพื้นที่เขตคามเดียวกันกับบ้านของไอ้สมนั่นเอง ใช้เวลาเพียง2 วันที่ซุกหัวนอนใหม่ที่จะเป็นเรือนตายของไอ้วันก็เสร็จสิ้น หัวควายถูกต้มจนเหลือแต่กระดูกขาวโพลนและเขาดำทะมึน ไอ้วันผูกเอาไว้ที่เสาหน้ากระท่อมเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองว่า นี่คือควายตัวแรกที่มันยิงได้ และจะไม่ใช่ตัวเดียวอีกด้วย 2 วันหลังจากนั้น ขณะไอ้สมและไอ้วันนั่งทอดหุ่นว่างเว้นจากการเข้าป่า ไอ้สมก็เอ่ยบางอย่างขึ้น มึงเป็นพรานแล้วนะไอ้วัน พรานจะมีแต่ปืนอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องมีมีดด้วย เดี๋ยวฉันจะไปบอกให้ตาสอนตีให้ก็ได้ไม่ต้อง ไอ้สมค้าน กูจะพามึงไปเอาเอง มันเป็นมีดเล่มเก่าของกูกูทิ้งไว้ที่นั่นนานแล้ว วันนี้ก็จะพามึงกลับไปเอา ไปเอา ที่ไหน ไอ้วันถามด้วยอาการสงสัยต้นตะเคียน โปรดติดตามตอนต่อไป